สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคครับแล้วก็บุญนำโชคชาแนลนะครับผมอ่าบุญนำโชคก็จะมาตามตัวเลขอ่าของปู่ฤๅษีอินดำนะครับผมหลังจากมาส่งขอโชคนะครับผมณวัดป่าดงนาเพลินนะครับผมก็สิมาเบิงว่า ปู่เนี่ยได้ตัวเลขใดมา ที่ส่งเฮ็ดไปแล้วเนี่ยเป็นตะคือเป็นตา พี่น้อง เอฟ ซี เอาไปเลือกไปหาได้บ่เดี๋ยวก็สิพาไปเบิงครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับเพื่อบ่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีครับปู่ครับ
สวัสดีครับปู่ครับ
สาธุเจริญธรรมเด้อให้อยู่ดีมีแห้งแฟน เอฟ ซี ทั้งหลายแล้วก็ช่องยูทูบทุกทุกช่อง
ครับ
ให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้ก็อย่ามี
ครับ
ปู่ก็มานั่งคือเก่าหั่นละตาม ความเคยมาเคยไปเคยมา งวดนี้ครับบ้าปู่ว่ามันไข้เตือบอยู่เด้งวดนี้
คักแล้ว
เออคักแล้ว ผู้ใดบ่ซื้อเลี้ยงงวดนี้สิเสียใจไปอีกโดน
อีกโดนโดนไปได้ปู่ฮอดห้าปีอยู่ว่ะ
โดนโอ้ยใกล้ห้าปีไปแล้วอืม
บ่ สิบหกปีแห่งความหลังพุ่นล่ะติ
แม่น
โอ้ยปวดแล้วเว้ย
พอเลี้ยงวันนี้มันมางามเลี้ยงวันนี้มางามแล้วก็ เรียกมันก็คือพร้อม ดีบ่ดีแตกสามตัวคือศูนย์หนึ่งสองคืองวงหนึ่งน่ะ
โอ้
มางามได้เลี้ยงวันนี้โอ้ถ้าพัดนางมานี่มีงวงไหนงาม แล้วก็
เป็นหยังก็ได้น่ะมั่นใจเลขงวดนี้ก็หลายๆงวดที่ผ่านมาปูเป็นได
เพราะว่ามันออกวันพุธเด้มันนั่งอะไรแล้วมันออกวันพุธถ้าวิเคราะห์ของเราต่ำ มันออกมันออกมันออกเสี้ยนวิจารณ์ตัว วันพุธนี่ส่วนมากก็จะมี มีเจ็ดมีแปดนี่
อืม
แต่ว่า มันออกวันพุธก็ต้องมีสามกับห้า
ครับ
หลักร้อยบ่บ่เจ็ดสามห้ากับแปดสามห้าตัวแต่ว่าปู่ให้เน้นเจ็ด สามห้า
เจ็ดสามห้า
แม่นเพราะนั่งได้
เอาแล้วนั่งทำพิธีมือนี่ได้ตัวใดปู
ได้เจ็ดสามห้านี่แหละ
อืมได้เจ็ดสามห้าเลย
แม่น
มีสองตัวล่างบ่ปู
สองตัวล่างมี สิบสี่ คู่เดียวแล้วก็เน้นเน้นศูนย์เจ็ด คู่เดียว
สิบสี่กับศูนย์เจ็ดเน้นคือสิบสี่
แม่นแม่น แม่น
ศูนย์เจ็ดนี่เอาเป็นล่าง
เป็นร่อง
โอ้นั่นเห็นบ่คันได้เว้ากับปูคือความหมายมันมันชัดเจนผมจะว่าผม
แม่น
ว่าได้ทายอยู่หันล่ะมันหลายผู้หลายคนวนเวียนไล่เอาจังที่สัมภาษณ์ปูรถ
โอ้ย มาบ่ทันมัน เออเอาแบบแบบชั่วๆแบบแบบ เอาที่เธอสบายใจกันแล้วกันนะเนี่ย
เอาที่เสียสบายใจ ก็เป็น
เอา เอาหนึ่งบทเพลงรถปูสร้างสันนะ
เออ เพราะว่าเรียกตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดมาแล้วสี่หม่องแล้วเด้
ครับ
เรียกไปปูไปนางมาสี่หม่องแล้วปูเลยมาวิเคราะห์คันได้ คันได้เรียกตัวเดียวกันคือหม่องปูไปนางนี่ก็ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อนตัวเดียวกันนี่ปูว่ามีตัวได้ทุ่มหมด
โอ้เอาสิปูให้ทำ
เออ
อีกจักบาทนะ ทั้งพุ่นนั่งไปทั้งกกข้อลมลุก
นั่งมาแล้วตัวคอล้มลุกผู้เขียวก็นั่งมาแล้ว
เอ่อกับไอ ไปไปจักมองแล้วตั้งแต่แต่นางมาฟังพุ่นปู
ไปนั่งมาสามสามหม่องสี่หม่อง
มองแรก
หม่องแรกก็ได้เจ็ดสามห้า
บ่แม่นมองแรกมองใดสถานที่
หม่องแรกก็ อยู่ตำหนักกันแล้วสำนักกัน
มองแรกนั่งอยู่ตำหนักอยู่สำนักปูเนาะมองที่สอง
แม่แม่นแม่น ต้นข้อ
ต้นข้อลมลุก
แม่น
ต้นข้อในตำนาน
แม่นในตำนานล่ะ
แล้วก็
ผู้ผู้เขียว
ผู้เขียวผู้เขียวอยู่จังหวัดใดครับ
แม่น อยู่อยู่จังหวัดชัยภูมิ
ผู้เขียวอยู่จังหวัดชัยภูมิ
แม่น
หลังจากไปนั่งหันคือสถานที่นี่เป็นสถานที่ที่สี่
แม่นที่สี่พอดีเลย
ได้เลขตัวเดียวกันเลยบ่ปู
ได้เรียกตัวเดียวกันเป๊ะ
เพี้ยนกันจักหน่อยบ่
บ่บ่มีเพี้ยน
ปาดโต
มีงวดนี่แหละบ่เพี้ยนจักตัวเลย
โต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 
แต่มองของมือนึงนี่โอ้ยนั่งมึงในตัวนึงมองนึงในตัวนึงโอ้ยจะซื้อตัวใดว่าจะฟ้าพากันซื้อเถอะ
โอ
มันก็ได้ออ้กอีหลีน่ะ
สัมพ่อแม่นปูมั่นใจก็ได้ละแม่งวดนี้เนาะบอกว่าคันผู้ใดบ่ซื้อเลขงวดนี้นี่ให้ว่าเสียใจ
แม่น เสียใจที่สุด
ปูเว้าเต็มปากเลย
ให้ก็ลูกตกเฮียนไปเลยไป
ห้องโอ้เลย
แม่น
โทษโทษเอาล่องมาบางไม้นู่นตัวใดก็ปู
เจ็ด สามห้า
ซับบ่ซับตำแหน่งกันบ่ปู
ก็สลับลองลองมือก็ได้แต่แต่เออด้วยด้วย
โอ้ย่ำเนาะย่ำเนาะปูเนาะ
ด้วยความส่วนตัวผู้ผู้ก็มักเจ็ดสามห้าเจ็ดห้าสามนี่แหละ
เจ็ดสามห้า
แม่นแต่ผู้เล่นแม่นแต่ผู้เล่นเป็นก็เล่นเอาตัวนี้ละ
เจ็ดห้าสาม ครับผม
แล้วเลขสองตัวมีสองคู่
ครับ
สิบสี่กับศูนย์เจ็ดมีตัวนี้แหละ
สิบสี่กับศูนย์เจ็ดเน้นไปที่สิบสี่
เน้นที่สิบสี่
สิบสี่กับบ่ปู
บ่กลับก็ได้เม็ดเดียวนะแต่ว่าคันที่กลับก็ได้
บ่ โอ้แต่แต่ว่าปูคิดว่านี่เลขมันสิกันสมมติว่าสี่หน้าสิมาล่ะเป็นหลักหน่วยเนาะปูเนาะ
สี่นี่ผู้คิดว่าสิเป็นหลักหน่วยน่ะ
หลักหน่วยก็คือมาเป็นสิบสี่เท่านั้น
แม่น หนึ่งก็คือสิบ หลักหลักหนึ่งนี่
อืมครับผม โอ้คักอยู่ดอก
ก็ที่ว่า ก็ที่ว่าแต่เป็นนั่งมานี่มีงวดนี่แหละมันได้ทุก ทุกสถานที่ได้ตัวเดียวกัน
ในตัวเดียวกันเลย
แม่น
สับตำแหน่งบ่ปูแต่ละหมอง
บ่มีสลับ
บ่สลับเลย
ตรงเป๊ะทุก
มาเลย
แม่นมาเลย
มาหาเจ็ดแปดเลย นี่ยังก่อน
เจ็ดห้าสาม
โอ้เจ็ดห้าสามโอ้ยว้าวจิตปู
เออ
เริ่มเข้า
ได้บ่บ่บ
เจ็ดห้าสามเขียน่นะเขียนนะ
บ่ได้บ่บ่ได้สลับตำแหน่ง
นี่เด้
โอ้นี่ได้เขียนไว้แล้วพี่
กันนี่ บ่มีสลับตำแหน่งกันนั่งหมองใดก็ได้ตัวเดียวตัวเดียวกันนี่เป๊ะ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 มาเลย
โอ้ โอ้ตัวเด้อปูเด้อ
อืม
อันยิบไอ้ถืออันนี้ให้ลูกหลานนะเพื่อเน้นย้ำความมั่นใจคันเขาเห็นปูถือเขาเจ้ามั่นใจรถดิ
แม่นแม่น
แม่นแล้ววันนี้รถดิ
ผู้ใดบ่ซื้อนี่
นะ
คันผู้ใดเป็นหนี้ธกสอยู่นี่ฟ้าวซื้อเร็ว
งวดนี้
แม่น
บุ้ย
ปลดนี่แหละชุดปลดธกสเอิ้น
ชุดนี้เขาเอิ้นชุดปลดหนี้ธกส
ชุดปลดหนี้ธกส
ปู่ฤาษีอินดำ
แม่น
บุ้ยคักคนแล้ว
รับประกันบ่ฟันดอกทุ่งฉีกเอาโลด
ครับ จีกเลย
เออ
ปูบอกว่าบ่ต้องฟันธงครับ เอฟ ซี ครับปูบอกว่าจีกเอารถทุ่ง
เกี่ยวเลยเพราะว่า
ครับ
ฟังแต่เขาเจ้าถามว่ากลับบ้านยามใดปู่ท่านว่า มันเรียกถึงแล้วกลับยามใดก็ได้ดอกเลยบอกนะ
ครับ อืมเลขมันถือแล้วโอ้
<laughs> เรียกเขาแล้ว
อ่าคันถือว่าคันคันมุนบ่พอเอาลงเคียงปัน
แม่น
เนาะท่งเนาะ
แม่นคันมันยังเคียงปันว่าพ่อแล้วก็เอา ใส่เคียงซักผ้านี่จังอยู่ดอก
เออ เออ
เพราะว่าเรียกตัวนี้ ก็ปู่ที่มันใจแห้งนี่ไปนั่งตัวใด เพิ่นก็บอกจะซื้อแต่ตัวเดียวนี่แหละ
ครับผม
มาหม่องนี้ปู่ภาวนาว่าสาธุเด้อเทพบุตรเทวดาคันผู้ข้าที่ได้สั่ง วัดสั่งว่าอีหลีซอยเพิ่นอีหลีก็ได้ตามที่ไปที่มาที่เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ คันสมความมุ่งมา่ปรารถนาที่หม่องนี้เป็นหม่องที่สี่คือหม่องนั่งแล้วปุระติงส่วนบทสุดท้ายพุ่นว่า หม่องสุดท้ายนี่ ขอให้ได้ตรงกันจะเพี้ยนเด้อแต่เนาะออกมาก็ตรงกันทุกตัวเลยบ่มีเพี้ยนบ่มีสลับตำแหน่ง
ครับ ครับ โอ
ตัวเดียวกันทุก้ตำแหน่งเลย บ่มีตำแหน่งอื่นมาแทนที่เลยเลย
อืม ครับผม
ยังว่าก็เลยว่า แฟนเด็กซี่เอ้ย ทุกๆงวดผู้ก็บ่เคยเว้าปานนี้ดอกงวดนี้
ให้เว้าซะเถอะ
ให้เว้าซะเถอะมันอัดอั้นตันใจมาโดนแล้ว
มันคักโพดแล้ว
ทำเออให้มันปูซื้อได้นี่ ให้มันขายปลาอ้อยอยู่ข้างๆนี่ให้มันเพิ่นให้ขายนี่
ไว้ไปขายจังไหนปลาอ้อยเพิ่นเนาะฮะ
ยังว่าแล้วให้เพิ่นให้ขายขายซื้อเรียกตัวนี้ให้มันปูซื้อได้
บ่โอ้ โอ้ยนะอันว่าขายปลาอ้อยอยู่ของกับใครเนี่ยเว้ย
บน ให้วิ่ง สาม เด่นสามรองห้าบน
บนเด่นสามร่องหาบนเนาะเอาเอามาเขียนก่อนปู
แมน อ่าบน
บนบนเพราะว่าที่ได้เป็นหลักฐานเนาะบนเด่นสามรองห้านั่น
เอ่อบน เด่นสามรองห้า
ล่างเนี่ยปู
ล่าง เด่น สี่
เด่นสี่ตัวเดียว
รองอ่าเด่นสี่ รองศูนย์
เด่นสี่ร่องศูนย์
แมน
โอ้แม่นอยู่ดอกเด่นสี่ร่องศูนย์เนาะปูเนาะ มางวดนี้กันปูคักใจปานนี้กับที่ว่าแม่นแต่บ่เนาะปูเนาะเอาก็ลอง
เพราะว่าขี่มาแล้วแล้วบัดนี้ก็สิว่ามันบ้ากันบอกสิเรียกสองตัวเรียกล่างกันบอกสิบสี่กับเจ็ดศูนย์นี่ ขี่รถมาดีรถเก๋งคันจอดผู้ขี่ไปขี่มาอยู่มันดับเวือบลงซื่อนี่แหม
ดับซื่อๆนี่
ซื่อๆเนี่ยบ่สตาร์ทบ่ติดบ่น้ำมันเต็มถังอยู่
บ่มันเบิดน้ำมันบ่ปู บ่โอ้น้ำมันเตรียมถังมันดับหัวเทียนบอดบ่เหรอ
บ่
บ่
ดีๆนะบัดขี่มาฮอดวัดนี่สตาร์ทติดไปตึงแห้งนี่
ครับ
ขี่มาฮอดวัดนี่สตาร์ทรถติดเป็นโอ
โอ้
ย้ เงืดไหลยังวะ
โอ้แล้วหมายเลขทะเบียนรถปูเด็ดไหมนี่
เอ่อ เจ็ดแปดศูนย์
เจ็ดแปดศูนย์
เออเจ็ดแปดศูนย์
เอามัน มันมันเข่าอันนี้ตัวนี้
กันยังว่า
มันเข่าเลขล่างปูตัวนี้
จังว่าแล้ว
โอ้เจ็ดศูนย์
เจ็ดเจ็ดแปดศูนย์
แปดเจ็ดแปดศูนย์นี่เนาะ
พอดีผู้มาแล้วบัดนี้เขาเจ้าเขาเลยซื้อลอตเตอรี่ถวายนะตัวนี้แม่
ใช่ล่ะปู
ซื้อซื้อถวายนะปู่เลยว่าปู่บ่ทันเบิ่งดอกบัดนี้ปู่ก็เลยมาจกเบิ่งแล้ว
ครับผมเอาโซ่โซ่เนี่ยปูโซ่เนี่ย เอา
ลอตเตอรี่เนาะ
อืม
เขาเจ้าซื้อถวาย
ขออนุญาตเว่าเป็นกันเองกันเองเด้อครับบ่แม่นทะลึ่งปูเด้อทันที
เออ เออ เพราะว่า ปู่ก็บ่เคยสิเรียกที่เขาเจ้า
เอาแล้วหาสามมาแต่ใส่ฉันปู
จักแล้ว
เอา
มากๆที่เขาเจ้าเอาให้ปู่ก็เลยเอาไปรับไว้
ผู้ใดล่ะเป็นผู้ซื้อสบาย
อันบ้านอิหยังบ้านอิหยังปู่บอกจะบ้านของปู่บ้านที่มันบ้านเฮานี่ใกล้ๆมุ่นนี่แหละ
โอ
ซื้อถ้วายสองใบ
ความหมายเพิ่นเห็นเลขปูเอาไปเพิ่นค่อยซื้อถวาย
บ่
บ่ท่านเห็น
บ่ทันเห็น
เอาเพิ่นยังบ่เห็นเลขปูทำพิธีมือนี้จ้อยยังบ่ได้เว้าสู่กันฟัง
เออ บ่ท่านบอกอยู่
เพิ่นมาซื้อเลขเจ็ดห้าสามให้เลย
เราเห็นเรามักกันนะเราเห็นเราเลยมักแล้วเลยซื้อถวายเลย
ถวายปูเลย
แม่นแต่ว่าเลขนั้นได้มาแล้วตัวนี้แต่ว่าเห็นก็จะซื้อถวายก็ดีใจหุ่มอยู่ดอก้
โอ โอ้มันเป็นความบังเอิญมาตรงกันอีกตัวนี้
ยังว่า ยังเป็นคนบังเอิญมาตรงกันยังว่า
โอ้
ยังว่าปู่เลยว่าโอ้ยเลขมันสิออกตัวนี้บ่แต่เนี่ยปู่คิดว่า
เอา ครับผม
ก็เลยว่าสองใบนี่กันได้นี่ใบละล้านพุ่นนี่เนาะมันบ่
ใบละสามล้านครับผม
ฮะ
ใบละสามล้านปู
ครับ
ใบละสามใบละหกล้านตัวนี้
หกหกล้านใบละหกล้าน
โอ้ย
เอ้ยใบละหกล้านเป็นสิบสองล้านเนี่ย
โอ้ยปู่นอนปู่นอนบ่หลับดอกคันป่านนี่
เป็นสิบสองล้านครับ
ฮะ
คิดน้ำเงิน
<laughs>
บ่หลับแล้ว
มันสิบสองล้านพุ่นว่ามัน
ครับโอ้ยสิบสองล้านนอนหลับยากแต่นี่
คิดแล้ว จะกินเขาได้บ่ได้แล้วยัน
แต่ พอดีถือปั๊บสิปู่สิคิดน้ำเงินทันทีเลย
หลงเป็นเออ
คิด ก่อนอื่นนี่สิคิดว่าบุญห้ารวยนี่สิมายืมมือใดเนาะรวด
นั่นแหละประมาณนั่นแหละก็เรียกว่าเอาเอาไปยืมแล้วสบายใจแบบแบบแบบบ่มีเงินน่ะสบายใจก่อนนะ แต่ว่าเรื่องว่านี่ปู่มั่นใจว่าบนนี่เด้อ
ครับ
ตามความคิดส่วนตัวปู่เนาะ
ครับผม
อันนี้ฟังไว้ก็คันมักก็เอาบ่มักก็บ่มักก็เรียกเอาอยู่นี่ละ
ครับ
แต่ว่าบนปู่คิดว่าเรียกนี่คันบ่ออกสามห้ากับสามเจ็ดแต่ว่าปู่คิดว่าวะ
โอ้คิดว่าขันบ่ออกสามหาก็คือสามเจ็ด
แต่มัน เอ่อมั่นใจว่าสามห้าพุ่นหลายก็สามเจ็ดดอก
ครับผม
ปู่มั่นใจนะ
มาขันปู่มั่นใจจังซี่แล้วนี่มื้อแรกนี่สิได้ออกไปซ่องเบิ่งลอตเตอรี่จักใบซะดอกเว้ย
ยังว่าไปหาซองมึงเนี่ย
ครับ
ซองมึงไว้ก็พอได้ ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกอยู่เด้ถือหกล้าน
ข้าเจ้ามันถือสองตัวก็ยังดีดีเนาะปู่เนาะ
แม่นนะฟังแต่ฟังแต่ว่าคันมันเพิ่นได้ขายปลาอ้อยนี่ขายซื้อแล้วนี่เลข
ครับผม
มันบ่มันให้เจ้าของมันนี่ปัญหามัน
มัน มันให้ผู้อื่น
ให้ผู้อื่นเพิ่นแล้ว
โอ้ยก็เขาเจ้าให้ขายให้เขาเจ้าก็อุกอังแล้วเนาะผมก็ไปขายเอาเบิดแล้วแถวอ้อมแอม
จังว่า เออจังว่า
อืม
ก็เรียกว่าอ้าวคือดีแท้ตลอดแต่พัดไปนั่งมาทุกทุกงวด ที่ผ่านมา ที่ผ่านมาตั้งแต่นั่งจนงวดแรกจนฮอดงวดนี้
ครับ
มันสิมีเป็นแปลกๆแต่ละงวดดอกขั้นงวดใดไปนั่งหม่องใดก็ตามสั่ง
ครับ อืม
ขั้นไปนั่งหม่องใดก็ตามสั่งขั้นเลขตรงกันนั่นมันแม่นเลย
โอ้คันมันตรงกันเนาะ
เออขั้นตรงกันทุกงวดทุกงวดบ่บ่มีสลับตำแหน่งนะมัน
ครับ
ตรงตรงกันทุกหม่อง
ตรงกันทุกหม่องแม่นเลย
ครับ
ครับตรงกันทุกหม่อง
เลขแม่นแม่นแม่นมันจะแม่นโลด
ครับผม อืม